สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในเกม premierleague คู่ระหว่าง arsenal นะครับ พบกับ nottinghamforest วันนี้ arsenal ผมว่าด้วยความที่พวกเขาเนี่ยได้เบรกจากเกมทีมชาติมา นักเตะหลายคนเนี่ยก็ถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่มีอยู่ติดตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไรซ์เอง ซาก้าเอง โอเดกาดเอง นักเตะเหล่านี้ ดังนั้นพอพวกเขาได้พักมาเกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าเกือบๆที่จะ full team ก็ว่าได้สำหรับตัวของ arsenal ณ ปัจจุบันนี้ แต่ในเรื่องของความฟิตความพร้อมจะตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีไหม อันนั้นก็ต้องไปลุ้นแล้วก็ต้องไปว่ากันเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะตัวหลักๆของ arsenal ส่วน Forest ผมดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรน่าหนักใจในเรื่องของผู้เล่น ดังนั้นเกมวันนี้จะออกไปในทรงที่ผมว่า Forest ก็คงมาเลือกที่จะเล่นเกมรับของตัวเองและยื้อกับ arsenal ไปก่อน ผมผมยังคิดอยู่เลยนะว่าตัวของ Forest เนี่ยน่าจะเล่นคล้ายๆกับวันที่พวกเขาเล่นกับลิเวอร์พูลและทำได้ดี นั่นคือยื้อเกมออกไป ดังนั้น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ Forest ถ้าเราได้เห็นก่อนเราจะรู้ได้ ถ้าตัวของอิลังกา ฮัตสันโอดอย รวมไปถึงมอร์แกนกิฟไวส์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนกันขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงเหมือนกัน ที่ Forest นั้นจะมาเพื่อเล่นเกมรับไว้ก่อน ยื้อกับ arsenal ไว้ก่อน แล้วก็รอจังหวะของตัวเองอาจจะเป็นช่วงสัก ห้าสิบห้า นาที หกสิบ นาที และค่อยปล่อยบรรดาเกมรุกของตัวเองลงมา อย่างที่ผมพูดไปหลายๆ ครั้งนะครับ ความเคยชินกับนักเตะมันมีผล เราเล่นกับนักเตะคนนี้ สมมุติว่าเก็บทั้งตัวของฮัสซันโอดอยแล้วก็อีลังกาไว้เนี่ย และอาร์เซนอลมาเจอกับปีกที่มีความเร็วขึ้นหลังจากนาทีที่ หกสิบ ไป การปรับตัวมันต้องมีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าช่วงแรกเนี่ยยังปรับตัวไม่ทันมันเป็นแค่โอกาสครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นนะก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นประตูได้ นี่คือสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันในเหมือนกับวันที่ตัวของ Forest พบกับลิเวอร์พูลผมว่าเล่นคล้ายๆกัน ดังนั้นเกมของเอ่อ Forest ก็คงยื้อกับ arsenal ส่วน arsenal นะครับก็คงครองเกมไว้และก็หาจังหวะของตัวเองเจาะให้ได้ ถ้าทำได้เงื่อนไขมันผมว่าเกมนี้มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น คือใครได้ประตูนำขึ้นมาก่อน ถ้า arsenal นำก่อนผมว่าโอกาสที่ลูกที่สองที่สามมี มีเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วผมผมถ้าผมเลือกได้นะ ผมก็อยากเห็น arsenal นะครับ ได้ประตูแบบนั้น ยิ่งปิดเกมได้เร็วเนี่ย สัก ห้าสิบหกสิบ นาทีนำห่างสัก สาม ประตูเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือเราอาจจะได้เห็นบรรดานักเตะที่ไม่ได้มีโอกาสลงสนามมา อย่างเอ็นวาเนลี่เอง บรรดานักเตะดาวรุ่งอย่างตัวของเอ่อลูอิสเคลลี่อย่างเงี้ยผมว่าถ้าพวกเขาได้ลงมาแล้วมีแมตช์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราฮิมเซอร์ลิง กาเบรียลเจซุสเอง ก็อาจจะช่วยในเรื่องของความมั่นใจก็ได้ และก็รูปแบบการเล่นของพวกเขาเอง ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่า arsenal ไม่ได้เคยเจอเกมง่ายเลย เกมที่พวกเขานำขาด และสามารถที่จะเอาผู้เล่นตัวสำรอง หรือแม้ผู้เล่นที่ยังไม่ได้มีเกมมากๆ ไม่ได้มีเกมที่ได้เล่นหลายๆนาทีเนี่ยลงมาเปลี่ยนเนี่ย โอกาสมันไม่ได้มีครับ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะ ดังนั้นกลับเข้าสู่เงื่อนไขที่ผมบอกไป ถ้า arsenal นำก่อนลูกที่สอง ลูกที่สามก็จะตามมา แต่ถ้า Forest ขึ้นนำเมื่อไหร่แล้วก็ ผมว่าหนังชีวิต นำเร็วเนี่ยยังมีโอกาสนะ เพราะว่ารูปแบบเกมมันก็จะมาอยู่ในรูปแบบเดิมก็คือเดี๋ยว arsenal ก็คงทำเกมของพวกเขา แต่ถ้าเกิดยื้อกันไปเลยถึง หกสิบ นาทีไปเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยเริ่มเกร็งกันแล้ว แฟนๆทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมว่าเกร็งแน่นอนนะครับ และถ้า Forest ขึ้นนำหลังจากที่ช่วง หกสิบ ไปอ่ะเหนื่อยแน่ๆสำหรับ arsenal ในเกมนี้ ดังนั้นช่วงแรกของเกมผมว่าสำคัญมาก สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยสำคัญจริงๆสำหรับตัวของ arsenal ดังนั้น line up เนี่ยผมเลยรู้สึกว่ายังไงซาก้าต้องได้ลงทำหน้าที่แน่นอนซาก้าเดคแคนไรส์ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันในส่วนของเดคแคนไรส์นะผมคิดว่าน่าควรจะลง และถ้าเกมมันขาดไปแล้วเนี่ยค่อยเปลี่ยนเอาเดคแคนไรส์ออก อันนี้ผมว่าน่าจะเกิดขึ้น ซาก้าโอเดกาจะเป็น key หลักๆของ arsenal ในเกมนี้เลย ถ้าสองคนนี้ combo กันได้และทำงานร่วมกันได้เมื่อไหร่เหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมาที่เราเห็นแล้วว่าเข้าเล่นคู่กันเนี่ยไหลลื่นแค่ไหน การเก็บบอลของโอเดกาดการออกบอลที่ดีของเขา ถ้ามาในเกมนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในเกมกับเชลซีโอเดกาดทำอะไรได้บ้าง กัปตันคนเก่งของ arsenal นะครับในการเก็บบอลออกบอลจ่ายบอลทะลุช่อง สิ่งเหล่านี้แหละที่ arsenal จะได้จากตัวของโอเดกาด เดี๋ยวเราจะเห็นกันนะครับว่าพอโอเดกาดมา full game ถ้าเขาฟิตเต็มร้อยเนี่ยการไล่บอลนี่คือสิ่งที่ arsenal ได้จากโอเดกาดอยู่แล้วนะครับเวลาที่เขาขึ้นไป press สูงเข้าใส่ ไล่บอลดีมากและไล่จนสุดด้วยไม่ใช่ไล่แค่เพื่อให้ออกบอลแต่วิ่งจี้เข้าไปหาผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามเลย นี่คือจุดหนึ่งนะที่ผมชื่นชมตัวของโอเดกาด การเก็บบอลของเขาการเล่นบอลของเขาการออกบอลที่ดีนี่แหละที่ผมว่ามันจะทำให้เกมของ arsenal มันไหลลื่นมาก ดังนั้นถ้าเกิด Forest จับตายตัวของโอเดกาดคือมีคนหนึ่งที่ติดตัวของโอเดกาดไว้ตั้งแต่ช่วงแรกของเกมผมว่าก็เป็นงานหนักเหมือนกัน ถามว่าถ้าโอเดกาดเกิดเกิดเกิดอะไรอย่างที่ผมว่าขึ้นมาแล้วก็ นั่นแหละครับ มันก็เป็นปัญหาอีกเหมือนเดิมสิ่งที่คือเราเคยเห็นมาแล้วนะครับว่าพอโอเดกาดถูกจำตามจี้ติดเมื่อไหร่ครับเกมของ arsenal ก็จะทำได้แค่ออกไปทางด้านปีกเท่านั้นเอง มันก็เลยเข้าสู่เงื่อนไขเหมือนเดิมครับว่าถ้าเกิด Forest เพื่อมาเล่นในช่วงแรกของเกมเนี่ยไม่ใช่เอาทั้งฮัสซันโอดอยแล้วก็อีลังกาลงมานั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเล่นเกมรับดังนั้นปีกทั้งสองข้างของ arsenal เจอ double team แน่ๆ จะเจาะยังไงอันนี้ต้องเป็นเป็นในเรื่องของอาร์เตต้าและที่ผมรู้สึกว่าเขาก็คงมีแผนรับมือเหมือนกันและที่สำคัญนะครับเราอาจจะได้เห็นลูกตั้งเตะลูกเตะมุมที่ arsenal ควรจะกลับมาเข้าสู่ในจุดที่พวกเขาเป็นได้แล้ว ต้องคมกว่านี้แล้วนะครับในเรื่องลูกของลูกเตะมุมที่ห่างหายไปนานจากประตูจากลูกเตะมุม ผมว่า สอง อาทิตย์ที่หายไปอาร์เซนอลก็คงมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆ อาจจะให้เราได้เห็นและอาจจะเป็นประตูเพื่อตัดสินเกมก็ได้ อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่อาร์เซนอลทำเกมแล้วครองเกมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษหรือพยายามจะเล่นชิ่ง หนึ่งสอง กันและเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยถ้าถูกสกัดออกหลังไปออกข้างไป หรือแม้กระทั่งได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษอาร์เซนอลก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นอีกณจุดนี้ ดังนั้น ผมว่ารายละเอียดในเกมของอาร์เซนอลวันนี้น่าสนใจมากในเรื่องของประตูแรกจะมาจากลูกอะไร แต่ผมรู้สึกว่าผมว่าลูกเตะมุมกับลูกฟรีคิกเนี่ยน่าจะเป็นคนตัวตัดสินเหมือนกันที่จะทำให้อาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้นถ้าเกิดได้ลูกตั้งแต่ลูกเตะมุมตั้งแต่ช่วงต้นต้นเกมเนี่ยด้วยความที่เล่นในบ้านนะผมว่าสามารถโหมได้และที่สำคัญ เราจะได้เห็นซาก้าในเวอร์ชั่นที่เขาได้พักเบรกมาและเดี๋ยวจะมีความสดขึ้น โอเอ่อตัวของซาก้าครับจะเหมือนในเกมกับลิเวอร์พูลที่เขามีความสดพอลงมาแล้วเราเห็นเลยว่าความสดของซาก้าเป็นยังไงการดูดบอลลงการโยกหนีตัวของโรเบอร์สันในเกมนั้นแล้วก็ยิงแสกหน้าแคลเลเฮอร์เข้าไป นี่คือความสดของซาก้าที่เราจะได้เห็นในเกมนี้กัน และนั่นแหละครับผมอยากผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะทำยังไงผมเชื่อว่า Forest เนี่ยยังไงก็มาเล่นเกมรับอยู่แล้วในช่วงแรกของเกมแต่ลูกเล่นเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันไปจะเล่นเหมือนกับในวันที่พบกับลิเวอร์พูลไหมคือเล่นแบบรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงของของของ ครึ่งแรกของเกมแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยพวกบรรดานักเตะที่มีความเร็วคือเกมรุกของเต็งเนี่ยลงมาในช่วงท้ายๆเหมือนกับพบที่เกมพบกับลิเวอร์พูล อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน สิ่งที่ Forest เนี่ยผมว่าถ้าพวกเขาเล่นเกมรับเนี่ยก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้า Forest เนี่ยพยายามจะทำเกมรุก พวกเขาก็ผมว่ากองหลังก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นอย่างเกมกับพบกับนิวคาสเซิลครับสามประตูที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเสียสามประตูของ Forest มันมันเริ่มมาจากพวกเขาทำเกมรุกเข้าใส่นิวคาสเซิลนั่นแหละแล้วถูกตัดเกมมาได้ ถูกตัดบอลมาได้แล้วโต้กลับขึ้นมาพังเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ Forest เองผมว่าถ้าพวกเขาขึ้นมาเล่นเกมรุกเข้าใส่ arsenal เมื่อถูก arsenal นำไปก่อนเนี่ยผลมันจะเข้าเงื่อนไขที่ผมว่าลูกที่สองลูกที่สามของ arsenal ก็จะตามมาเหมือนกัน แต่นะครับแต่นั่นแหละ ผมว่าถ้าพวกเขาลงไปเล่นเกมรับกันน่ะดังนั้น arsenal ลูกเตะมุมลูกตั้งเตะต้องมาเหมือนกันในเกมนี้นะครับจับตาดูให้ดีแล้วกัน key หลักๆวันนี้อย่างที่ผมพูดไปสำหรับ arsenal ก็คงเป็น ตัวของโอเดกาดผมว่าโอเดกาดเนี่ยคือที่สุดแล้วณวันนี้ของ arsenal เลยนะคนที่จะออกบอลถามว่าทำไมไม่ไม่เป็นปีกกับ arsenal ผมว่า arsenal พบกับปัญหานี้มานานแล้วปีกทั้งสองฝั่งของ arsenal เมื่อไหร่ก็ตามที่ถูก double team คือมีคนอย่างน้อยๆสองคนเข้ามาหาไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนลลี่กับโอเดกาดเออขอไปครับกับซาก้าเนี่ยเกมมันไปข้างหน้าไม่ได้เหมือนกัน คือถ้าจะไปรอกระทั่งแบ็คขวาขึ้นมาเติมแบ็คซ้ายขึ้นมาเติมเนี่ยมันก็ช้าเกินไป อาร์เซนอลไม่ได้เล่นเร็วขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าการเติมขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยหลังตัวเองเนี่ยก็มีช่องว่างเหมือนกัน มีความเสี่ยงครับ ดังนั้นคนที่จะคุมตรงกลางและก็ออกบอลได้ดีอย่างโอเดกาจึงเป็น key หลักเลยสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ แล้วก็ลูกตั้งเตะลูกเตะมุมต่างๆ ผมว่าวันนี้เราจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของอาร์เซนอลและก็ความสดของนักเตะที่ได้เบรกจากเกมทีมชาติมาเนี่ยประมาณเกือบสองอาทิตย์เต็มๆเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันสำหรับอาร์เซนอลในวันนี้ และผมก็ยังเชื่ออีกว่าอาร์เซนอลจะผ่าน Forest ไปได้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ยากสำหรับอาร์เซนอล แต่ผมมองว่าเกมนี้มันไม่ได้ยากสำหรับอาร์เซนอลขนาดนั้น ถ้าเกิดช่วง <laughs> ถ้าเกิดช่วงแรกยังทำได้ดีนะ คือผมแค่รู้สึกว่ามันยากไปตามระยะเวลา ถ้าเกิดยิ่ง Forest ยื้ออาร์เซนอลไปได้มากเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละมันจะเป็นเกมยากของอาร์เซนอลจริงๆ ยิ่งในช่วงท้ายเนี่ย โอ้โห ผมว่าบันเทิงสุดๆเลย มันจะกลายเป็นว่าเกมเนี่ยมันสามารถออกได้ทุกหน้าเลยเหมือนกัน ถ้ายิ่งยื้อเวลาไปได้นะครับสำหรับตัวของ Forest แต่ผมก็ยังเชื่ออยู่ดีนะว่าเกมรุกของ อาร์เซนอล ในช่วงแรกเนี่ยจะหวือหวามาก จะเล่นคมมาก จะหวือหวามาก เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ผมเชื่อในความสดของซาก้าอยู่ดี จะฉีกเกมรับของ Forest ได้ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับ แล้วก็ลูกจ่ายปาฏิหาริย์ของ ของโอเดกานี่แหละ ที่ผมเชื่อว่าแล้ว แล้วพอสามคนนี้เล่นด้วยกันน่ะโอโอเดกาซาก้า แล้วก็ตัวของไคฮาวเวสเนี่ย เขาทันกัน ดังนั้นเกมมันจะไหลลื่นมากครับ เวลาที่เล่นเกมรุกกับสามคนนี้ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเมริโนหรือไรส์เนี่ยสองคนนี้ผมว่า เอาจริงนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นในการที่เล่นในในตำแหน่งตรงนี้ แต่ว่าตัวของเดคแลนไรส์เนี่ยอาจจะเด่นมากกว่าในเรื่องของเกมรับ เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เก่งกว่าตัวของเมริโนที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ได้เข้ากับอาร์เซนอลมากขนาดนั้น ก็ต้องให้เวลาสำหรับตัวของเมริโนด้วย ส่วนปาเต้ก็คงได้ทำหน้าที่ต่อไปนะ ผมว่าช่วงหลังๆปาเต้ร่างกายเนี่ยดูดีขึ้นมากจริงๆนะครับ แบ็คขวาก็ไปทำหน้าที่ได้ดีนะ แล้วก็ตรงกลางสนามเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วยสำหรับตัวของโทมัสปาเต้ เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ส่วนปีกเอ่อส่วนฟูลแบ็กของอาร์เซนอลผมว่าน่าจะเป็นทิมเบอร์นะ เล่นขวา ส่วนซ้ายเนี่ยก็คงเป็นคาราฟิโอลี่ คู่กลางก็คงเหมือนเดิมนะครับ เป็นซาลิบากับเอ่อกาเบรียลมากาเยส ส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นซากาเอ่อรายาขออภัยครับ แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นไคฮาวเวสซ้ายก็เป็นมาร์ติเนลลี่ขวาปีกขวาก็เป็นตัวของซาก้า เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับเกมนี้นะครับ ตามเวลาบ้านเราก็คือสี่ทุ่มนั่นเอง เดี๋ยวรอติดตามกันได้ เดี๋ยวหลังเกมเจอกันนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกรอบกันแล้วกัน และสุดท้ายนะครับ ผมยังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะได้สามคะแนนเต็มๆไป ส่วนสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ว่าจะให้ที่เท่าไหร่กัน คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมอยากพูดถึงคู่นี้นะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้ รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันครับ ผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ